อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับครูดานิชในรายวิชาภาษาไทยนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยครูจะมาสอนพวกเราในเรื่องของ คำยืมจากภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนะครับรู้ไหมครับว่าในภาษาไทยของเราเนี่ยได้มีการนำเอาคำในภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้อย่างหลากหลายนะครับ
นักเรียนนักเรียน
ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาชวามาลายู ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น จะเห็นได้ว่ามีภาษาแตกต่างกันมากมายหลากหลายนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยอาจจะหลงลืมไปแล้วก็เราไม่รู้ที่มาว่า เอ๊ะคำที่เราพูดอยู่ทุกวันเนี่ยตกลงแล้วมันมาจากภาษาอะไร อ่ะวันนี้นะครับครูจะมาบอกนักเรียนนะครับว่าคำอะไรบ้างที่มาจากภาษาต่างประเทศ แต่สำหรับสายชั้นป ห้า นะครับ เราจะเรียนแค่ สอง ภาษาเท่านั้นครับ ก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ วิธีการนำเข้ามานะครับก็คือ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้ด้วยกัน สอง รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบที่ หนึ่ง การทับศัพท์ อ่ารูปแบบที่ สอง ก็คือศัพท์บัญญัติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทับศัพท์นั่นคืออะไร ศัพท์บัญญัตินั่นคืออะไรนะครับนักเรียน อ่านะครับ ดูคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะครับอ่ะคำแรกตัวอย่างนะครับก็คือ หนึ่ง ที่เราชอบกินเย็นๆไอศกรีม สอง ก็คือสิ่งที่บินบินได้เฮลิคอปเตอร์ สาม นะครับ เครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้พิมพ์งานก็คือคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้อย่างหลากหลายนะครับ ทั่วโลกเนี่ยต่างใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากลก็คือทั้งโลกใช้กันหมดนะครับ ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ได้มีการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยในการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติ แล้วก็คนอังกฤษคนจากประเทศยุโรปเนี่ยเขาเข้ามาทางประเทศไทยเนี่ยมีการค้าขาย มีการศึกษา มีการติดต่อสื่อสารระหว่างกันเนี่ยเลยทำให้วัฒนธรรม อาหารการกินและภาษาเนี่ยได้เข้ามาปะปนในประเทศไทยนะครับสำหรับรูปแบบแรกในการนำมาใช้ของภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่าการทับศัพท์นะครับ การทับศัพท์เนี่ยก็คือการนำมาใช้โดยตรง ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนอังกฤษเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่ายังไง คนไทยก็เรียกสิ่งนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าในเวลาการเขียนเนี่ยเราจะไม่ใส่วรรณยุกต์ เออวรรณยุกต์คืออะไร ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา เราจะไม่ใส่ แต่เวลาเราออกเสียงเนี่ยให้เราออกเสียงเหมือนมีวรรณยุกต์นะครับ อ่ะ ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างก็คือ อ่ะ คำที่หนึ่งคำว่า คอนโดมิเนียม อ่ะ คอนโดมิเนียมเนี่ย เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนคอนโดมิเนียม แต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าคอนโดมิเนียมใช่ไหมครับ อ่า ที่เป็นตึกสูงๆ อ่ะ อย่างที่สอง ซูเปอร์มาร์เก็ต อ่ะซูเปอร์มาร์เก็ต อ่ะเราเขียนซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เวลาเราอ่านซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะต่อมาคอมพิวเตอร์อ่าแต่เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนว่าคอมพิวเตอร์ไม่ใส่ไม้โทนะครับแต่เวลาเราออกเสียงคอมพิวเตอร์อ่ะต่อมาคำว่าเทคโนโลยีเห็นไหมเวลาเราเขียนเทคโนโลยีคำต่อมานะครับเว็บไซต์เว็บไซต์แต่เวลาเราออกเสียงเว็บไซต์ คำต่อมาสุดท้ายนะครับอินเทอร์เน็ตอ่าเวลาเราออกเสียงอินเทอร์เน็ตแต่เราเขียนอินเทอร์เน็ต รูปแบบต่อมานะครับเรียกว่าศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัตินี่ก็คือเรานำเอาคำในภาษาอังกฤษมาแต่ว่าเราคิดค้นคำไทยขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าก็คืออังกฤษเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่าแบบหนึ่งแต่คนไทยเนี่ยได้คิดคำใหม่ขึ้นมาเรียกสิ่งเดียวกันนะครับแต่ คนละคำอ่าเรียกไม่เหมือนกันแต่ความหมายเดียวกัน อ่ะอย่างเช่นตัวอย่างครับแท็กซี่ แท็กซี่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยได้กำหนดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาครับเป็นคำว่ารถรับจ้างสาธารณะ อ่ะคำที่สองนะครับพาสปอร์ตแต่คนไทยเขาพูดว่าหนังสือเดินทางอ่ะคำต่อมานะครับสิ่งที่เอาไว้ตกแต่งบ้านก็คือเฟอร์นิเจอร์อ่ะภาษาอังกฤษเรียกเรียกอะไรที่ตกแต่งบ้านว่าเฟอร์นิเจอร์แต่คนไทยเนี่ยกำหนดคำขึ้นมาว่าเครื่องเรือนเครื่องประดับอ่าโอเคอ่ะสุดท้ายนะครับอ่ะคำว่ากาแล็กซี่แต่ว่าคนไทยเนี่ยเรียกว่าจักรวาลอ่าประมาณนั้นครับ อ่ะต่อมานะครับอ่ะภาษาที่สองที่เราจะเรียนก็คือคำที่มาจากภาษาจีนภาษาจีนนะครับจะนำเข้ามาด้วยวิธีการเดียวก็คือการทับศัพท์เลยครับก็คือคนจีนเรียกสิ่งนี้ว่ายังไงคนไทยก็เรียกสิ่งนี้ว่าอย่างนั้นเลยครับอ่านั่นก็คือการทับศัพท์และเวลาเราออกเสียงเราเขียนเนี่ยเราก็จะออกเสียงให้เหมือนสำเนียงเดิมเลยเวลาเราเขียนเราก็จะมีการใส่วรรณยุกต์เหมือนกันครับอ่ะ อย่างเช่นแบบคำอ่ายกดูครูยกตัวอย่างนะครับอ่ะคำแรกก็คือเหมือนไส้กรอกนะครับอ่ะกุนเชียงต่อมานะครับเวลาในช่างเนี่ยเขาตักทรายเออตักหินเขาตักใส่อะไร ปุ้งกี อ่ะต่อมานะครับอ่ะอาหารที่นักเรียนชอบกิน มีสีขาวๆทำจากแป้งมีไส้ด้านใน ซาลาเปาอ่ะถ้าอะไรอีกที่นักเรียนรู้จักถ้าเป็นอาหารก็อย่างเช่นอะไรที่มีเส้น ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอ่ะถ้าเป็นของเครื่องใช้ โต๊ะเก้าอี้อ่า นะครับ อ่าลองดูตัวอย่างนะครับอ่ามีคำว่าเก๊อ่ะเก๊แปลว่าอะไรเก๊เนี่ยแปลว่าปลอมอ่า แล้วคำต่อมาคำว่าเจอ่าเราเคยได้ยินคำว่ากินกินเจกินอาหารเจเจก็คืออาหารที่ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์ในการปรุงอาหารครับอ่ะคำต่อมาเครื่องปรุงเครื่องปรุงซีอิ๊วอ่าซีอิ๊วเนี่ยก็เปรียบเสมือนน้ำปลานะครับแต่ทำมาจากถั่วเหลืองอ่า ต่อมานะครับคำว่าเซียนเออเซียนเนี่ยคืออะไรอ่ะเซียนก็คือคนที่ ผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้บำเพ็ญตนนะครับ หรือว่าเป็นผู้วิเศษอะไรประมาณนั้นครับ สรุปความรู้นะครับคำในภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยจะมีด้วยกันสองวิธีก็คือ หนึ่ง ทับศัพท์ ทับศัพท์จำง่ายๆนะครับ ต่างประเทศพูดว่ายังไง เราก็พูดว่าอย่างนั้น สอง ศัพท์บัญญัติ ศัพท์บัญญัติก็คือคิดคำไทยขึ้นมาแทนที่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรานำเอาคำในภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ทำไม เพราะว่ามันจะได้เป็นการเพิ่มคำในภาษาไทยนะครับ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ